ไหมอร่อยไหม เร็วอร่อยไหม
อร่อย
เนี่ยบอกกล้องเลยอร่อยไหม
ตอนนี้บังอยู่ที่ร้านจัดโฉมก๋วยเตี๋ยวบ้านลุ่ม ตามบังมากันเลยครับ ขวามือจะเป็นเซเว่นท่าชะมวง เส้นทางนี้เป็นเส้นทางสายเก่าหาดใหญ่ เลี้ยวซ้ายทางไปสตูล เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวากันเลยครับ ไปกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ข้างหน้านะครับจะเป็นสามแยกตลาดท่าชะมวงนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นชุมชนของหมู่บ้านติงคองนะครับทุกคน อ่าถึงแล้วนะครับทุกคนร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับทุกคน
Eh, masuk dalam kedai yo. Ah, di sini. Ah. Assalamualaikum Assalamualaikum kak.
อัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมุสสลามที่เขาเรียกว่าบ้านท่ามะปรางค่ะ จะถึงโรงเรียนบ้านท่ามะปรางลงควนยอมาแล้วก็ ก่อนที่จะถึงโรงเรียนบ้านท่ามะปราง
อ๋อ
อืมร้านนี้เปิดมาประมาณ สิบหกสิบเจ็ดปีได้แล้วค่ะ
โอ้
แต่ว่า เพิ่งจะใช้บริการส่งเนี่ยเพิ่งเปิดบริการส่งนี่ประมาณประมาณสามปีเนี่ยแบบนี้เลย
อ๋อ
ขายกันแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ
แบบครอบครัวเลย
อ๋อ
มีมะแล้วก็มีน้องแล้วก็พี่หนึ่งคนเมนูทางร้านที่แนะนำก็ที่เพิ่มมาก็เป็น เนื้อเปื่อยอะค่ะเป็นเมนูเนื้อเปื่อย แต่ก่อนจะมีก๋วยเตี๋ยวซอสแดงกับต้มยำแล้วก็ เมนู เนื้อเนี่ยเพิ่งมาเปิดอะค่ะเพิ่งมาเปิดได้สักประมาณสองปีได้
ครับ
เปิดเอ่อสิบเอ็ดโมงค่ะประมาณสิบเอ็ดโมงของทุกๆวัน
สิบเอ็ด อ๋อ
ร้านจะเปิดประมาณสิบเอ็ดโมงอะค่ะ บางวันก็หมดประมาณ หนึ่งครึ่งก็หมด
อ๋อ
<laughs> บางวันสองครึ่ง บางวันสามโมง
ครับ
ช้าสุดค่ะ <laughs> ว่าจะเปิดถึงห้าโมงแต่ว่าไม่เคยถึงห้าโมงสัก
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดว่าหมดตอนไหนก็คือปิดตอนนั้นใช่ไหม
หมดตอนไหนก็คือปิดตอนนั้นเลย
เออ
หยุดอ่าจะเป็นจะขายจะปิดวันพุธอะค่ะ ส่วนมากจะปิดวันพุธกับวันอาทิตย์
อ๋อ
แต่ก็พระโสมก๋วยเตี๋ยวบ้านลุ่ม
โอเค
มันจะมีขึ้น
อยู่ในเฟซเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจะวางอ่าข้างบนเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์เบอร์กะเลยนะ
อ่าเบอร์กะก็
บอก
ศูนย์แปดหกสองเก้าสองห้าห้าสองแปดค่ะ
โอเคครับผมมี เดลิเวอรี่ ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะจะมีอ่าจะมีจะมีแม่ค้าสองแม่ค้าสองคนพี่กับน้องจะใช้เบอร์โทรทั้งสองอย่างได้หมดเลยอะค่ะเฟซบุ๊กก็จะมีสองเฟซได้
อ๋อคือ
ลูกค้าประจำก็จะดู
ส่งถ้าส่งนี่ส่งแถวไหนบ้างส่ง
จะส่งบริเวณ แถวแถวบ้านเนี่ยค่ะ
แถวบ้านท่ามะปรางแถวแถว
ค่ะ ค่ะถ้าถ้าไกลไปนิดก็แม่ค้าก็จะดูว่าเออจะคุ้มกับอ่าการไปส่งไหมถ้าไกลๆเลยถ้าชั่วโมงเลยก็จะประมาณสิบถุงยี่สิบถุงก็ไปอะค่ะ
อ๋อ
ถ้า อ่าเข้าซอยไปแบบไกลๆเนี่ยก็จะดูด้วย <laughs> ว่าเยอะไหม
อ๋อ โอเค
ถ้าถุงสองถุงอะไรประมาณนี้แม่ค้าไม่ไปแต่ว่าบริเวณใกล้เคียงแต่แถวบ้านเนี่ยถุงสองถุงสามถุงก็ไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ โอเคครับครับสวัสดีครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม มาที่บางสัมภาษณ์ไปหนึ่ง อร่อยไหม อร่อย
อร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม
เอ้ยดิ
เร็วอร่อยไหม
อร่อย
เนี่ยบอกกล้องเลยก็อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยอร่อยไหม